ครับกลับมาต่อกันที่เกม Cosmic Express นะครับรับส่งด่วนทั่วจักรวาลนะครับมาลุยกันต่อครับอย่าหยุด วันนี้เรามาต่อกันที่ด่านที่ 6 แล้วนะครับผม ก็เริ่มโดยมีเจ้าปลาหมึก 2 เจ้าเพนกวิน 2 ครับที่ต้องไปรับส่งนะครับ เริ่มต้นก็วางแผนว่าจะรับเจ้าเพนกวินกันนะครับ ต้องรับแล้วไปส่งปุ๊บที่บ้านโอเค รับตัวที่ 2 ส่งที่บ้านเรียบร้อย อ้อมไปรับเจ้าปลาหมึก ปึ๊บส่งที่บ้าน แป๊บ อ้อมปึ๊บไม่ได้ละ ต้องมารับเจ้าปลาหมึก ถ้าบนอย่างนี้ปุ๊บตันทันที ถอยกลับกันนะครับปึ๊บ มารับปลาหมึกอีกหนึ่งตัว อ้อมไปทางนี้ อ๋อตรงนี้ได้โอเคอ้อมรับอีกหนึ่งตัว โอเคน่าจะได้ ลุยลองดูครับ เจ้าเพนกวินขึ้นไหม bye bye เจ้าเพนกวินหนึ่ง รับมา bye bye เจ้าเพนกวินสอง หมึกขึ้นไหม bye bye หมึกหนึ่งโอเคหมึกสองขึ้นไหม bye bye หมึกสองโอเคครับ ไปต่อกันที่ด่านที่7ครับผม เย่ก็ยังมี ทางเชื่อมไปดาวอื่นๆอีกนะครับโหเกมนี้ด่านค่อนข้างเยอะมาก ด่านที่7เพนกวิน1หมึก1นะครับ รับเจ้าเพนกวินขึ้นมาก่อน แป๊บ ด่านนี้นี่ cross section อย่างนี้เล่นลำบากเหมือนกันครับ ส่งเจ้าเพนกวินปุ๊บหมึกตันทันที รับหมึกเสร็จปุ๊บ บนไม่ได้ละ เอาใหม่เปลี่ยนแผนใหม่ รับเจ้าเพนกวินก่อนนะครับปุ๊บ โอ้โห รับแล้วก็ส่งแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะยังไม่ได้ส่งเจ้าเพนกวินเลย ยังส่งหมึกไม่ได้นะครับ ต้องส่งเจ้าเพนกวินก่อน เลื่อนลงมาส่งเจ้าเพนกวินก่อนครับปุ๊บไปรับหมึกอีกที ยังรับหมึกไม่ได้อีกทางตันโอ้โหเกมนี้ค่อนข้างจะ ซับซ้อนจริง ถ้าเลื่อนมาอย่างนี้ปุ๊บ ตันอีกอยู่ดี เปลี่ยนแผนใหม่ครับ วางแผนว่าจะรับเจ้าหมึกก่อนรับเจ้าหมึกก่อนก็ไม่ได้อยู่ดีครับ มันเป็นเหมือน cross section ปุ๊บพอจะไปรับเพนกวินอีกทีลำบากละ ไม่ใช่แผนนี้ละผิดแผนเอาใหม่กลับมาใหม่ อย่างไรต้องรับเจ้าเพนกวินก่อน รับเจ้าเพนกวินก่อนปึ๊บ ออมมาส่งเจ้าเพนกวิน ปั๊บ ก็ไปรับหมึกไม่ได้อยู่ดี เกมมีความซับซ้อน เข้าใหม่ครับ หรือจะส่งเจ้าเพนกวินแบบนี้ ส่งอย่างนี้ยิ่ง cross section กันไม่ใหญ่ ยิ่งไม่ได้ อาจจะต้องอ้อมบริเวณนอกนะถ้าผมคิดนะ ก็คิดก่อนโหนิ่งยาว ฟึบพอมีให้เหลือพื้นที่ว่าง ปึ๊บรับเจ้าหมึก โอ้โหติดอีกหนึ่งช่อง ออกไม่ได้ถ้ามีอีกหนึ่งช่องออกได้ก็วนออกได้พอดี ฟึบฟับไม่ได้อยู่ดี ติดอยู่หนึ่งช่องอยู่ดี โอ้ไม่มีทางวนออกด้วยปิดแผลละปิดแผลละ ไม่ได้ละ ติด วนออกไม่ได้ติดอยู่หนึ่งช่องอย่างที่บอก ตรงนี้ก็ยังไม่รับหมึกอ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ รับเจ้าเพนกวินมาปุ๊บ ไปส่งเจ้าเพนกวินแบบนี้ปุ๊บ ไม่ได้ละ ช่องเหลือน้อยเกินไป นี่เลยเป็นหนึ่งเหตุผลนะที่ <laughs> ต้องมาเล่นเกม puzzle นะเพราะว่าเล่นแต่พวก action อะไรมากไปนี่ ไม่ ยิงอย่างเดียวไม่ค่อยได้ประเทืองสมอง ต้องมาเล่น puzzle บ้างครับผัดกันผัดกันจะได้ มีวิธีการคิดแก้ปัญหา แต่เล่นต้องใจเย็นๆครับอย่าหัวร้อน อ่ะลองเปลี่ยนแนวทางไปเรื่อยๆ ลองบนไก่ปุ๊บ ถ้าบนนี้ส่งได้หรือเปล่า เอ๊ะ ก็มันจะได้อยู่นะบนตรงนี้ลงมาตรงนี้โอเค กลับไปรับหมึกอีกทีได้ละได้ละได้ละ โอเคแล้วก็ส่งปลาหมึกวนแบบนี้ออกเลยโอ้โหกว่าจะผ่าน มา รับเพนกวิน ตรงเพนกวินที่บ้านบ๊ายบายหมึกขึ้นมา เปิดร้านซูชิ โอเค เคลียร์ครับไปที่ด่านต่อไปกันเลยโอ้โหเพิ่งด่านที่7นะครับแต่ด่านที่7ก็มีทางเชื่อมไปอีกดาวหนึ่งดวงครับมา เรามาต่อที่ด่านที่8โอ้มี2ทางออกด้วยด่านที่8หมึก2เพนกวิน2เหมือนกัน ปึ๊บรับหมึกส่งหมึก รับเพนกวิน ส่งเพนกวิน ไม่ได้ละ รับหมึกปุ๊บส่งหมึกไม่ได้เลยทีนี้ ทำไม ส่งหมึกไม่ได้ถอยมากลับมาก่อนครับ รับหมึกส่งหมึกปุ๊บเพนกวินตอนนี้เพนกวินอยู่กับเราละ ส่งเพนกวินข้างบนปุ๊บแล้วอ้อมมางี้ ตอนนี้รถว่างแต่ก็จะไม่ได้ต้องรับเพนกลายเป็นรับเพนกวินมาแล้ว ปึ๊บ มีส่งเพนกวินรับหมึกส่งหมึก ส่งเพนกวิน ไม่ได้เอาไม่เปลี่ยนแผนรับหมึก ปึ๊บส่งหมึก รับเพนกวินส่งเพนกวินรับหมึก ส่งหมึกปึ๊บ เพนกวินส่งไม่ได้อีก รับกวินส่งกวิน ทำไม รับเพนกวินส่งเพนกวินรับหมึกส่งหมึก รับหมึกปึ๊บ ส่งหมึกตัวนี้ ทำไมส่งหมึก ปึ๊บ รับเพนกวินอ๋อ ได้มันจะได้แฮะ ส่งเพนกวินส่งหมึกปึ๊บ รับกวินอีกทีนึงน่าจะได้ละ เราไปส่งกวิน โอเค มา รับหมึกเจ้าหมึกมา ทำซูชิ รับกวินส่งกวิน รับหมึก ส่งหมึกและรับกวิน ส่งกวิน โอเค8เคลียร์ โอเคครับทะลุไปด่าน13เดี๋ยวเรามาเล่นด่านที่8อีกหนึ่งครั้งเพราะว่ามันมีทางออกอีกหนึ่งทางครับเราอย่าเปิดทางให้ครบทั้งหมดเลย ไป let's go เดี๋ยวมาลบ เส้นทางเก่ากันนะครับ จริงๆกด refresh ข้างบนได้ครับผมลืมกดก็เลยมาลบแบบแมนนวลอีกที ก็แค่วางเมาส์แล้วก็ลากครับเกมนี้ง่ายๆแต่นี้เราจะต้องออกทางออกด้านบนให้ได้เมื่อกี้เราออกด้านขวาไปละเริ่มจากตรงนี้ รับกวิน ส่งกวิน รับหมึก ส่งหมึกรับกวิน ทะลุออกได้เลย ได้แล้วกึบกึบ ส่งกวินรับหมึกโอเค รับกวิน ส่งกวิน รับหมึกส่งหมึกรับกวิน ส่งกวิน รับหมึก ส่งหมึกโอเค มาเปิดทางออกครบ แฟบ8ก็ทะลุไปด่าน9นะครับมาต่อที่ด่าน9เลยครับผมโอ้โห จำนวนผู้โดยสารเริ่มเยอะนะครับ3กวิน2หมึก ลุยกันต่อครับ รับกวินก่อน ส่งกวินปึ๊บ รับกวินต่อส่งกวิน รับกวิน เนี่ยกวินนี้ไปแล้ว ต้องส่งกวินล่าง ปึ๊บ ออกมารับหมึก ส่งหมึกโอเค เอา ปิดทาง หมึกอีกตัว ไม่ได้ละ ออก ฟึบฟึบผิดแผนผิดแผนผิดแผนเริ่มใหม่เริ่มใหม่ อ่ะต้องรับกวินกันนะครับ รับกวินส่งกวินรับกวิน ไม่ได้ถ้าคิดแบบนี้มันก็จะเหมือนเดิม รับกวิน ไปส่งกวินตรงนี้ ปึ๊บ แล้วมารับหมึก ส่งหมึกตรงนี้ปึ้ง รับกวินออกตรงนี้ไม่ได้ก็ปิดทางหมึกอยู่ดี ถ้าไปวนรอบบ้านหมึกปุ๊บก็จะออก ดี ไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อน ทำไมครับเอาไหม ต้องรับกวินก่อน หรือรับกวิน ปึ๊บ อ้อมไกลสมมติรับหมึกส่งหมึก รับกวินละ ส่งกวินปึ้ง รับกวินนี้ปุ๊บ บ้าน ระหว่างกวินก็จะใช้ไม่ได้ทันที โยงอย่างนี้ก็ไม่ได้อยู่ดี โอ้โห นี่เพิ่งด่านที่9โอ้พระเจ้า แล้วหมึกส่งหมึกปึ้ง ส่งกวินปึ้ง เรือหลังนี้ไม่ได้ ส่งกวินแบบนี้ โอ้โห ไม่น่าใช้สเต็ปรับหมึกก่อนละผมว่า ถอยกลับมาก่อนต้องรับกวินก่อน รับกวินแล้วไปส่งกวินข้างล่าง ปึ๊ก แล้วรับหมึกมาด้วย อ้อมไปตรงนี้ส่งหมึก ส่งหมึกโอเค รับกวิน ส่งกวิน ปุ๊บ รับกวิน รับกวินนี้ส่งกวินนี้ปุ๊บรับหมึก เอ๊ะมันจะได้แล้วนะ โอเคนี่เหมือนได้แล้ว test ดูครับ เราคิดถูกหรือเปล่า เอ้า มันอ้อรับกวิน รับหมึก นึกว่าคิดผิดเบลอเบลอรับกวินต่อส่งกวินโอเค รับกวินส่งกวินรับหมึก โอเค นี่แค่ด่านที่9 <laughs> คิดแทบอ้วแทบแตก โอเคเปิดฉากที่12ต่อมาเราหาด่านที่10ครับ ด่านที่10โอ้โห หากวินไม่มีหมึกเลยนะครับ ดูเหมือนง่ายอ่ะรับกวินส่งกวิน ผมว่าด่านนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยรับกวินส่งกวิน ลองดูกันครับไม่มี ปัญหารับกวิน ส่งกวิน รับกวิน เอาไปส่งกวินด้านล่าง ปึ๊บ มาลองดูก่อนไม่เสียหาย เราสามารถกด test นะครับอย่างเงี้ยครับทดสอบดูได้ว่าเราคิดถูกหรือเปล่ารับกวิน1 2รับ ส่ง รับปึ๊บส่ง รับปุ๊บส่ง ปัญหาคือ กวินอีกตัวไม่ได้หลับนะครับมา รีเกมใหม่ คิดใหม่คิดใหม่ต้องเปลี่ยนแผน ถ้าเข้าตรงกลางเลยไม่สำเร็จ อ้อมเป็นริมปุ๊บมารับกวินไปก่อนสมมุติ แล้วไปส่งตัวหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาตีเข้าตรงกลางได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ รับ ส่ง ปึ๊บ รับ ก็ไม่ได้อีกมันก็จะเป็น step เดิม ถ้าส่งแบบนี้ปึ๊บ อ้อมกลับตรงนี้ยิ่งไม่ได้ก็ไปตัน ไม่เปลี่ยนแผนไหมครับ รับตัวนี้ส่งตัวนี้ รับตัวนี้ส่งตัวนี้ นี่มันก็แผนเดิมชัดๆ <laughs> ไม่ใช่แล้ว อ๋อไม่ใช่เรามีเก็บตกเก็บตก อาจจะได้อาจจะได้เดี๋ยวลองดู ตีวนครับนี่ เรียกว่าเก็บตกเก็บตก มีเวอร์ชันเก็บตกลองดูครับ ตึบ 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 เอาผิดพลาด ขาดไปตัวหนึ่ง ไม่ใช่ละ step นี้ก็ยังไม่ใช่ step เก็บตกไม่ได้ เอาใหม่ใหม่ใหม่ ตัวที่มันมีปัญหาคือตัวไอ้ กวินตัวกลางใช่ไหม แต่เอามาเก็บที่หนึ่งปุ๊บอย่างนี้ได้ไหม แล้วก็เอามารับ เก็บตัวนี้ส่งตัวนี้ เก็บตัวนี้ ส่งตัวนี้ ตัวที่สามก็เก็บตัวนี้ตรงนี้ตัวที่สี่โดนไม่โดนเก็บอยู่ดี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดแผนละ นี่ไอตัวกวินตัวที่มีปัญหาคือตัวที่สามเก็บมันมาก่อน สมมติปึ๊บ ส่งปึ๊บ เก็บตัวที่หนึ่ง สองปึ๊บ ปึ๊บ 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 ได้หรือเปล่าวะไม่เป็นไรเราวนอีกทีนึงโอเคน่าจะได้แล้วนะวิธีนี้ มีเก็บตกอีกรอบนึงด้วย เก็บเจ้ากวินตัวที่3ก่อนนะครับปึ๊บ ส่ง station 1เก็บ 2เก็บ 2เก็บ 2โอ้โห เก็บโอ้โห เรียบร้อย นี่แค่ด่านที่10เล่นซะปวดหัวเลย โอเค เรียบร้อยครับ10 episode ผ่านแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆนะครับมาดูกันว่า ผมจะใช้สมองอันน้อยๆของผมเนี่ยพาเจ้ามาสคอตน่ารักน่ารักกลับบ้านได้ครบทุกตัวทุก episode หรือเปล่านะครับกับเกม Cosmic Express นะครับผมที่ Channel FunFitFin นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด love กดให้หมดนะครับเท่าที่สามารถกดได้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะพยายามรีวิวเกมสนุกๆให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างเต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย